รับตรงๆมีคนคุยแล้วสำหรับเฟยภัทรแต่ยังไม่ถึงขั้นจริงจังโดยสาวๆนั้นส่วนใหญ่เป็นคนนอกวงการ พร้อมลั่นมีตัวเลือกเข้ามาเยอะฮอตที่สุดสำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อทะเลนเฟยภัทรเอกแสงกุล ที่เจ้าตัวนั้นมีผลงานการแสดงออกมาให้เราได้รับชมมากมาย อีกทั้งยังมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองอีกบอกเลยหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆและสำหรับเรื่องหัวใจที่เจ้าตัวดูหัวใจว่างๆมานานแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์และอัปเดตเรื่องหัวใจพร้อมรับคุยกันสาวนอกวงการ เฟยรับคุยสาวนอกวงการล่าสุดนักแสดงหนุ่มสุดหล่อเข้มแถมกวนเฟยภัทรเอกแสงกุลที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตเรื่องหัวใจ โดยเจ้าตัวได้เผยว่ามีคนคุยบ้างมีคนเข้ามาคุยบ้างแต่เราก็ยังไม่ถึงขั้นจริงจัง ยังไม่ได้เลือกเจ้าตัวเสริมว่าเพื่อนๆก็มักจะบอกว่าเจ้าตัวนั้นเรื่องมากเกินไป เพราะด้วยนิสัยของเราด้วยที่ชอบทำอะไรเร็วๆไปไหนมาไหนจนชินโดยสาวๆที่เข้ามาทำความรู้จักเป็นสาวนอกวงการพร้อมเผยตัวเลือกมีเข้ามาเยอะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นแฟนเจ้าตัวพร้อมเปิดตัวแน่นอน อีกทั้งยังบอกอีกว่าผมชินอยู่ตัวคนเดียวพร้อมให้คะแนนความเนื้อหอมตัวเอง 70% และยอมรับที่ชอบลงรูปถอดเสื้อเล่นเซิร์ฟเพื่อขายของเรียกงานแต่โชคดีไม่มีเจอโรคจิตคุกคาม ส่วนใหญ่คนจะทักเข้ามาแซวมากกว่า